คำโบราณเพิ่นว่าไว้ งัวควายนั้นมีคุณควรค่า ยามฝนดอกได้แก่กล้า ยามแล้งได้แก่ฟืนพี่น้องเอ้ย คันมันเฒ่าแก่แล้วอย่าได้ข่มเขาหัก อย่าได้เอาเทียมไถใส่เกวียนกุมไข่ ให้คอยอดสาเลี้ยงเอาไว้แลดูตามประเภท ให้คอยสมเพชเลี้ยงไว้เอาขี้ดอกใส่ลานเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเพิ่นว่าบ่ไขเมืองล่างบ่เห็นทางปองน้ำทางพี่น้องมิตรขังปองไว้ป่าสิดินโดดตายเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่กับห้อยแก้วเด้อพี่น้องเด้อเป็นห้อยไม้ใจสปอร์ตพี่น้องครับผมมื้อนี้เล่าควายใหญ่ซ้ำสั่งเลยมาขายครับผมเอาเป็นว่าผู้ใดกำลังมองหาควายใส่ใหญ่ๆครับผมรับประกันตำนี้ทุกรายการนี่ครับผมเจอกับห้อยแก้วเลยเอาครับผมตามพ่อเลี้ยงมาเอาสวัสดีครับห้อยแก้วครับผม
ครับสวัสดีครับ
ห้อยแก้วอยู่อยู่บ้านไหนครับผมนี่ครับ
อยู่บ้านหนองลำพูครับ
อยู่บ้านหนองลุ่มพุกครับ
ตำบลโนนสะอาด อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นครับ
ครับผมมื้อนี้มีจากรายการครับนี่
เมื่อนี้มีสามรายการครับ
ครับผมขอเบิ้งรายการแรกเลยครับผมขอรายละเอียดนะครับตัวนี้เป็นเสื้อสายผู้ใดเป็นลูกผู้ใดครับนี่
แม่นี่เป็นลูกสาวท้องเอกครับ มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับ แต่ในท้องกับผสมไว้แล้วล่ะครับ ผสมกับสร้างอุดรไว้พารอบหนึงแล้วครับ
ครับผมเป็นลูกเจ้าท้องเอก
ครับ
นะครับผมเคยมีลูกมาตัวหนึ่งแล้ว
แมนครับ
บัดที่นี่ตัวนี้ตัวที่สองผสมพันธุ์รอบ
แมนครับ
ผสมกับสร้างอุดร
ครับ
ครับผมบัดที่นี่ความสูงของควายนี่สูง
ร้อยสี่สิบสามบวกลบครับ
ร้อยสี่สิบสามบวกลบพี่น้องครับผมบัดที่นี่ราคาเขาว่าไปหลายปานใดครับนี่
หกหมื่นเก้าพันบาทครับ
หกหมื่นเก้าพันครับผมบัดที่นี่ช่องทางการติดต่อขอเบอร์โทรศัพท์ครับ
ศูนย์เก้าสี่ ห้าสี่หก ห้าแปดหนึ่งสองครับ
ครับผมอ่ะครับผมอันนี้ช่องทางการติดต่อเอาเป็นว่าผู้ใดอยากเบิ้งตัวแท้ๆตัวเป็นๆพี่น้องครับผมให้เขามาเบิ้งอยู่บ้านหนองลุ่มพุกตำบลโนนสะอาดอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อครับผมบัดที่นี่พ่อเลี้ยงภูเม็งสีน้ำเสนอควายใหญ่ๆแบบนี้โดนๆจังมาพ่อพี่น้องครับผมถือว่าเป็นสร้างเผือกในดงตัวหนึ่งเลยล่ะครับผมของห้อยแก้วเราสิบอกพี่บอกน้องเฮาว่าควายตัวนี้เคยมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งตอนนี้ผสมพันธุ์รอบพี่น้องครับผมราคาเปิดไว้ให้ต่อรองมือนี้คือหกหมื่นเก้าพันบาทครับ
ครับ
หกหมื่นเก้าพันเอ้ยพี่น้องครับผมบัดนี้เอามาเบิ้งคักๆเบิ้งกันนะให้พี่น้องสังเกตเบิ้งลำคิงเล่าพี่น้องครับผมอันนี้เขาเจ้าว่าความยาวครับผมอันนี้เขาเจ้าว่าความยาวของควายมันได้พี่น้องมันเป็นควายสองห้องความยาวนี่คักขนาดเลยยาวบัดที่นี่หลังไหมครับแก้วครับผมหลังมันคือเปคักเปเนี่ยเถอะเนาะ
ครับ ครับ
ป๊าดพี่น้องครับผมเทน้ำลงไปมันสิอยู่บ่ล่ะเฮ้ยมัน
โอ้ยน้ำหงหมดแล้วครับ
ครับ น้ำหงเลยพี่น้องครับผมเอาเป็นว่าเทลงไปนกกระจอกมาเล่นน้ำในหลังควายเลยล่ะนี่
ครับ เนี่ยหนังม้าดีครับบ่ต้องห่วงเลยครับแม่นี่
โอ้ ครับได้หนาได้หนาพี่น้องครับผมถือว่าเสื้อสายเขาดีพี่น้องลำคิงดีความยาวได้พี่น้องครับผมเอาเบิ้งด้านท้ายเบิ้งกันนะท้ายใหญ่ๆนี่พี่น้องครับผมสีสะอ่อนคือพอเลี้ยงภูเม็งบ่พี่น้องครับผมท้ายใหญ่แห้งอีหลีเบิ้งเด้อโอ้ยพี่น้องครับผมบ่ว่าแต่บักนาวพี่น้องฮ้อนบักสมโอตัดพุ่นละพุ่นอ่ะครับผมหางกับเป็นพวดตั้งแต่กลางหางคือตอนนี้เราเพิ่งได้ลูกตัวที่สองหนึ่งได้พี่น้องครับผมโอ้ยครับผมสะอ่อนไหมครับแข้งขาเนื้อหนังนี่มาเต็มเลยพี่น้องครับผมเสื้อสายเขาดีนี่แหละเขาว่าเสื้อบักต้องบ่ฮ้อนล้นไก่กกแนวผมดกบ่ฮ้อนเป็นหัวลานพี่น้องครับผมให้พี่น้องสะอ่อนคือกันครับพอเลี้ยงภูเม็งบ่พี่น้องเบิ่งเบิ่งบั้นท้ายแล้วดูผลปุ้ยเต็ม หางเป็นพั่วเล็บก็งามเอาบัดที่นี่มาเบิ่งด้านหน้าบัดนี้เบิ่งด้านท้ายแล้วมาเบิ่งด้านหน้าเบิ่งกันเอาว่าหน้าตาเป็นจังไดว่าสมสัดสมส่วนบ่เป็นตาซื้อเป็นตาขายเป็นตาไปหามาแว่บ่พี่น้องครับผม
แข้งขากันไงครับ
เบิ่ง หัวโหนกขาใหญ่แห้งขาใหญ่คักขนาดเลยพี่น้องครับผมบ่ล่ะหัวโหนกดีครับผมเบิ่งเอิกบักเผาอุ้ยสะอ่อนเล็บก็งามเล็บใหญ่ขาใหญ่เสื้อสายดีเลยพี่น้องครับผมควายตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อครับผมเขาให้เบิ่งเขาดูบาดนี่เบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่งเขาดูเนี่ยเขาเป็นโอ้เขาเป็นเขาตกขั้นซ้อนใหญ่ตัวนี้ห้อยแก้ว
ครับ
เนาะ ป้าดพี่น้องครับผมขนาดได้ห้อยไม่มีแต่ควายตัวงามๆพี่น้องอยู่ในคอกว่าธรรมดาเลยเด้นี่ครับผมก็ฝากพี่น้องไว้เลยควายตัวนี้ครับผมเสื้อสายดีนะครับผมอัตลักษณ์ชัดเจนมากเลยเนาะ
ครับ
หัวใหญ่หน้าใหญ่หน้ายกดีเออบักเผาแม่ห้อยแก้วมันคือขาขึ้นเนี่ยแต่ครับ
ครับ
<laughs> โอ้ยครับผมซ้ำกันกับห้างเพิงหลวงพี่น้องครับผมเขาเป็นควายสองอ่องหกหมื่นเท่าไรก็
หกหมื่นเก้าพันบาทครับ
หกหมื่นเก้าพันบาทแม่พี่น้องโอ้ยสะอ่อนเนื้อหนังมังสาพี่น้องควายตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดกำลังมองหาควายใหญ่ใส่บิ๊กนะครับผมใส่รถถังให้โทรมาหาห้อยแก้วเรานะครับผมราคานี่เอาเป็นว่าเรานอนหลับๆอยู่ก็โทรมาปลุกซื้อเราเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ฝากไว้เลยนี่
ครับ
ครับบัดที่นี่ส่งฟรีจากกิโลครับ
ส่งฟรีสองร้อยกิโลครับ
เป็นจังไดพี่น้องส่งฟรีสองร้อยกิโลขนาดเราทายเทื่อแรกพี่น้องครับผม
ครับ
ใจใหญ่แท้ครับผมราคานี่สามารถต่อรองเอาเป็นว่าแสดงว่าขันพี่น้องโทรมาต่อรองต่อหน่อยได้หน่อยต่อหลายได้หลายเด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้ครับผมคักขนาดเลยเอาโอเคฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับผมเอาครับผมมาเบิ่งอีกตัวหนึ่งพี่น้องปุ้ยครับผมให้พี่น้องมาสอนนำกันเด้อพี่น้องควายจังไดมันใหญ่คักใหญ่แน่แต่ห้อยแก้ว
ครับ
ว่าเราเป็นเสื้อสายผู้ใดครับนี่
อันนี้ก็จะเป็นสายเพชรอุดรนั่นกันแหละครับ
สายเพชรอุดร
ครับ
ครับผมบัดที่นี่ความสูงแม่นี่สูงหลายปานใดครับ
ร้อยสี่สิบเอ็ดบวกลบครับ
ร้อยสี่สิบเอ็ดบวกลบสถานะเป็นจังไดครับอยู่ในท้องตอนเนี้ย
ท้องสองเดือนแล้วครับท้องกับแก้วฟ้าได้สองเดือนแล้วครับ
ท้องกับแก้วฟ้าได้สองเดือนรับประกันท้องเลย
รับประกันท้องครับ
ตรวจท้องเรียบร้อยแล้ว
ตรวจท้องเรียบร้อยครับมีคลิปอุลตราซาวด์ให้พร้อมครับ
โอ้พี่น้องครับผมป๊าดควายแม่นี่พี่น้องครับผมคักขนาดใหญ่คักให้เบิ่งทางข้างก่อนเด้อพี่น้องเด้อจังไปเบิ่งทางหน้าเบิ่งทางท้ายใหญ่ให้เบิ่งทางข้างว่าคือใหญ่คักใหญ่แน่แต่ควายตัวนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งสะอ่อนเป็นควายดอนควายเผือกเด้อพี่น้องเด้อเราได้ลูกมาจากโตแล้วครับ
ลูกมาแล้วสองตัวครับตัวที่สามกำลังที่ไปครับ
ตัวที่สามสิไปอ๋อลูกพึ่งสองตัวจังไดมาคักมาแน่แต่พี่น้องครับผมราคาเด้ครับบัดนี้
เปิดไว้เก้าหมื่นแปดพันบาทครับ
เก้าหมื่นแปดพัน เก้าหมื่นแปดพันบาทพี่น้องควายตัวนี้ทองแล้วเด้อพี่น้องเด้อรับประกันทองรับประกันตำหนิ <laughs> พ่อเลี้ยงภูเม็งไปบ่เป็นบ่เคยเห็นควายใหญ่ขนาดนี้พี่น้องครับผมส่วนมากก็เห็นแต่อยู่ในสนามประกวดนะครับผมใส่ใหญ่ๆจังสินะครับผมขันสมัยตะก่อนตอนควายแลนๆนี่ก็มีอยู่พี่น้องครับผมตอนนี้เอาเป็นว่าเป็นควายหายากแล้วพี่น้องครับผมผู้ใดกำลังมองหาควายใส่ใหญ่ๆฝากตัวนี้ไว้เลยสูงร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับผมบวกลบอยู่ดอกพี่น้องครับผมแล้วก็ท้องแล้วได้สองเดือน ท้องกับ
แก้วฟ้าครับ
แก้วฟ้าครับผมท้องกับแก้วฟ้าได้สองเดือนรับประกันท้องหลังกับเปเล็บเซฟพี่น้องครับผมควายตัวนี้เป็นควายเล็บแก้วปลายเขาแก้วเล็บแก้วพี่น้องครับผมเดี๋ยวให้เบิ้งด้านหน้าเด้อเบิ้งด้านข้างแล้วสิพาไปเบิ้งด้านหน้าสิให้เบิ้งเล็บงามๆพร้อมให้เบิ้งหน้าใหญ่ๆพร้อมเอาครับผมมาเบิ้งกันนะข้อใหญ่บ่ใหญ่เอาเด็กน้อยเกิดไม่สามคนมากอดกับบ่หุ่มด้วยเนี่ยถือว่าเขาใหญ่มากเลยมีขวัญซองทางพี่น้องครับผมขันเขาเจ้าเบิ้งควายดอนเขาเจ้าสิเบิ้งเรื่องขวัญเด้อพี่น้องเด้อมีขวัญทุ่นเข่าขวัญเท้านางจ่าขวัญหาบเงินหาบทองพี่น้องขวัญคูบหน้า อันนี้ถือว่าเป็นขวัญที่เป็นมงคลถ้าพี่น้องไปเจอควายตัวใดมีขวัญอยู่ใต้ตากับขวัญอยู่หน้าผากพี่น้องอย่าไปซื้ออันนั้นเขาเรียกว่าขวัญที่บ่เป็นมงคลขวัญกระบาลหัวแตกมันสิขาเจ้าของว่าง่ายๆนะครับผมขันขวัญแท่งลงนี่เขาจะว่ากับบ่เป็นมงคลขันขวัญอยู่ใต้ท้องก็เป็นขวัญเลือกหัวพี่น้องซื้อไปก็เก็บเงินบ่อยู่อันนั้นคือตามศาสตร์โบราณแต่ว่าควายตัวนี้พอเลี้ยงผมเองเบิ่งให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อครับผมรับประกันตำหนิเรื่องขวัญนะครับผมพี่น้องซื้อไปนี่คักขนาดเลยครับผมขวัญที่เป็นมงคลนี่ขวัญหาบเงินหาบทองพุ่นนะขายไปคันพี่น้องไปขายเอาไปขายเนาะครับเลี้ยงลูกได้แล้วมันสิบ่ได้ใส่กระตาพุ่นติมันใหญ่แห้ง <laughs> ควายตัวเนี่ยโอ้ยพี่น้องครับผมสะอ่อนหน้าเขาก็ใหญ่หัวกระโหนกใบหูกระคักพี่น้องครับผม ได้สัตว์ได้ส่วนเอาให้เราเบิ่งเล็บให้เบิ่งเล็บบัดเนี่ยเป็นจังไดพี่น้องเล็บเนี่ยคูรูคีรีอยู่พี่น้องครับผมเล็บงามอันนี้เขาเรียกว่าเล็บกะล่าเลยนะครับผมลูกเพิ่งตัวที่สามเนาะห้อยแก้วเนาะ
แม่นครับตัวที่สามครับ
โอ้ตัวที่สามสิไปพี่น้องครับผมเบื้องทางขางอีกน้อยหนึ่งเบื้องหลังพี่น้องให้สังเกตเบื้องหลังเด้อโอ้ยพี่น้องครับผมเอ็นเด็บเถงเลยครับผมพี่น้องซื้อไปเอาศาสตร์ไปปูนอนเล่นโทรศัพท์เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
<laughs> คักขนาดเลยพี่น้องครับผมโอ้ได้พี่น้องเห็นบ่ขวัญตกสวงเราก็มีสองฝั่งขวัญคูบหน้าเราก็มีสองข้างถือว่าคักเอามาเบื้องด้านท้ายบัดนี้พี่น้องครับผมเบื้องด้านท้ายดูพี่น้องบัดนี้ป้าดตัวกับนมกลางๆเงาๆจังซี่ล่ะเขาว่าคักอ่ะเขาเรียกว่านมหนูซิ่งควายแบบนี้สิส่งลูกปีละโตขันว่าตามเกณฑ์ตามศาสตร์โบราณเลยให้ลูกดีให้ลูกเก่งใจลูกดีพี่น้องครับผมแต่ควายแบบนี้ท้ายใหญ่ๆสะโพกใหญ่ๆนี่เขาเรียกว่าเขาว่าท้ายเต็มนะครับท้ายเต็มท้ายบักนาวตัดมองมากคือเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผมมองมาจากข้างหน้ามองมาจากข้างท้ายหางกะลามหางกะลึกเล็บกะเงาเล็บน้อยจิกดีขนาดเลยพี่น้องเบิ่งดูผลนะโอ้ยท่ายืนเล่าสะอ่อนพี่น้องครับผมราคาเปิดไว้
ครับ
เก้าหมื่นแปดพัน
ครับผม
แหมพี่น้องครับผม
ต่อรองได้ครับ
ราคาเปิดให้ต่อรองเด้อพี่น้องเด้อความงามของควายนี่ถือว่าสูสีกับราคานะครับผมแต่ว่าเรื่องราคาพอเลี้ยงผู้เม่งบ่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ฝากพี่ฝากน้องเฮาผู้ใดกำลังมองหาควายใส่ใหญ่ๆรับประกันท้องรับประกันตำหนิฝากไว้ตัวนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยพี่น้องครับผมสำหรับผู้ที่เอาไปประจำคอกประจำฟาร์มเนาะพวกคอกใหญ่ๆฟาร์มใหญ่ๆเนาะ
ครับ ครับ
ครับผมได้ตัวนี้ไปพี่น้องลูกออกมานี่โอ้ยขายตัวละแสนสองแสนนี่ขึ้นอีกคักเถอะเนาะครับผมเอาก็ฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไปเลยครับผมเอาครับผมมาเบิ้งอีกรายการหนึ่งพี่น้องอันนี้เป็นรายการสุดท้ายชุดนี้ถือว่าคักเป็นที่เด็ดของห้อยแก้วอีกชุดหนึ่งเลยพี่น้องครับผมเอาให้เบิ้งลูกก่อนก็ได้พี่น้องครับผมเพราะว่าพอเลี้ยงผู้เม่งสะอ่อนลูกมันเลยให้เบิ้งลูกก่อนพี่น้องครับผมชุดนี้เป็นแม่ลูกลูกแม่เอ้ยลูกผู้เด้อพี่น้องเด้อบัดที่นี่ลูกเราเป็นลูกผู้ใดครับห้อยแก้ว
ครับ ลูก ลูกเจ้าสันครับ
ลูกเจ้าสั้นเป็นลูกตัวผู้ได้จักเดือนครับนี่
ได้สี่เดือนแล้วครับสี่เดือนกว่าแล้ว
ลูกสี่เดือนกว่าป้าดพี่น้องสะอ่อนควายหน่อยตัวนี้สีดอกเหล้าเขาออกงามหำเสมออัตลักษณ์ชัดเจนมากหนาซ้ำกันครับโอ้ยพี่น้องครับผม
หนังย่นๆเลยครับตัวนี้
ครับครับผมให้พี่น้องเบิ้งลูกเด้อพี่น้องเด้อลูกเจ้าสั้นลูกตัวผู้ได้สี่เดือน เก่งคักควายน้อยตัวนี้พี่น้องครับผมพี่น้องซื้อไปเขาสนามประกวดได้สบายอนาคตพ่อพันธุ์ตัวนี้ฝากไว้เลยเป็นที่เด็ดเลยเบิ้งถ่ายเบิ้งข้อเบิ้งดอกเขาเบิ้งแข้งเบิ้งขา ได้หมดพี่น้องครับผมควายตัวนี้บ่มีหม่องฟิวบ่มีหม่องติรับประกันทุกอย่างเลยพี่น้องเก่งเก่งอยากให้พี่น้องมาเห็นตัวแท้นำกันเลยเอาบัดนี้ครับผมเห็นลูกคักๆเราถือว่าเป็นควายทรงลูกเหรอควายแม่นี่ เอาครับผมมาเบิ้งแม่บัดนี้ครับผมผู้แม่เนี่ยเป็นควายสายไหนครับ
อันนี้ก็จะเป็นสายเพชรอุดรนั่นกันแหละครับ
เพราะว่ามันปลายหูหักเนาะ
หู แม่
อ๋อเป็นสายเพชรอุดรพระสันพี่น้องครับผม
แต่ว่าแม่นี่ก็ตกน้ำเลี้ยงอยู่หน่อยครับลูกมันกินนมไหล
โอ้ยมันทรงเนื้อหนังให้ลูกเมื่อเนาะ
ครับ
ถือว่าถือว่าเป็นควายทรงลูกพี่น้องครับผมพอเดี๋ยวแนะนำเด้อคันซื้อชุดนี้ไปให้เอาเข้าสนามประกวดนี่สิบอกกี่มือนี่อยู่ทุ่งฝนนี่พี่น้องครับผมเอาเป็นว่าซื้อควายตัวนี้ไปเข้าสนามเนี่ยบอกว่าควายส่งลูกพี่น้องครับผมบ่บ่ผิดหวังเลยเพราะว่าเห็นลูกเราคักขนาดแล้วพี่น้องครับผมฝากไว้เลยความสูงของแม่สูงหลายปานใดครับ
สูงร้อยสี่สิบสี่บวกลบครับ
สูงร้อยสี่สิบสี่บวกลบพี่น้องโอ้ยหน้างามงามเขากะงามตากะงามข้อบัดนี้อัตลักษณ์มันชัดเจนแห้งแท้ครับ พูดอ่ะ
ครับ
ป๊าดพี่น้องอัตลักษณ์ชัดเจนขนาดเลยควายแม่นี่ความสูงได้เราได้ลูกมาจากตัวก็ครับ
ลูกแรกครับควายลูกแรกครับ
ควายลูกแรกได้ตีนี่
ครับ
ป๊าดได้สูงได้ยาวไหมครับพ่อแก้วควายแม่นี่ไหม
ครับ สูงครับยาว
ความยาวเราได้เด้อพี่น้องเด้อพวกน่ะเบิ้งเบิ้งทานี่เด้อพี่น้องป๊าดความยาวนะครับผมยาวคักอีหลีพี่น้องควายแม่นี่ความยาวก็ได้ความสูงก็ได้แต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงน้อยหนึ่งเพราะว่าลูกกินนมอยู่
ครับ
เรากำลังส่งส่งอันพันธุกรรมให้ลูกเราบักคักๆเลยนะครับผมอันนี้เป็นควายส่งลูกราคาเขาว่าไว้เท่าไหร่ก็
หกหมื่นเก้าพันบาทครับ
เอา มันคือส่งถือคักเด้ <laughs> ป๊าดพี่น้องควายแม่นี่เราขายหกหมื่นเก้าพันว่าซั่น
ครับต่อรองได้ครับ ครับรับประกันตำหนิทุกอย่างครับ
สูงร้อยสี่สิบสี่เด้พี่น้อง หกหมื่นเก้าพันพร้อมลูกบักคักนึง แม่พี่น้องครับผมเอากระฝากพี่น้องไว้เด้อครับผมผู้ใดกำลังมองหาควายงามนะครับผมเป็นควายทรงลูกตัวนี้ฝากไว้เลยถือว่าที่เด็ดเลยพอเลี้ยงผู้เม่งสะอ่อนขันเราเต็มมามันบ่เป็นจังซี่เด้ห้อยแก้วเนี่ย
แม่นครับ
เราขาดน้ำเลี้ยงซื้อได้เนี่ยส่งให้ลูกกินนมมาซื้อได้เนี่ย
ครับ
ป๊าดพี่น้องครับผมความสูงได้เด้อพี่น้องความยาวก็ได้ เล็บก็งามบัดที่นี่อยากให้พี่น้องเข้ามาเบิ่งด้านท้ายอีกน้อยหนึ่ง
อัตลักษณ์ก็ชัดเจนครับมันควายแม่เนี่ย
ครับ อัตลักษณ์ชัดเจนมากเป็นควายสามอ่องเป็นอ่องผูกโบพร้อมไหมเนาะครับผมเมื่อท้ายบัดนี่พูดอ่ะท้ายครับขนหางแม่พี่น้องป๊าดหางกะลามเด้อพี่น้องเด้อครับผมตอนท้ายถ้ำอยู่นี่มันมีหินมีเหลือกมันกัดมันมันก็อาจสิบิดวี่วี่อยู่หน่อยหนึ่งพี่น้องแต่ว่าความใหญ่ความยาวคือเก่าเหรอพี่น้องบ่ได้หายไปไสดอกอยู่นี่ละควายตัวนี้ก็ได้ข้อบักหนาปึกเลย
ครับ ครับ
โอ้ยสะอ่อนล่ำคิงเล่าพี่น้องครับผมเอามาเบิ่งด้านหน้าคักๆบาดนี้เอาก้อนสิไปปิดรายการบาดนี้เอาให้เบิ่งหน้าตาเบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดูว่ามันสิสมเงินพี่น้องบ่นะครับผมความสูงได้อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับผมราคาเราเปิดไว้แม่ลูกนะครับลูกตัวผู้ลูกเจ้าสั้นนี่ครับผมหกหมื่นเก้าพันบาทครับ
แม่นครับ
โอ้ยมันหาใส่บ่ได้ดอกพี่น้องครับผมแต่ลูกตัวเคียนบ่ห้องดังบัดนี้ได้ฟังราคาเราสะอ่อนครับผมเขาก็งามหนากะหวานหนากะสวยอัตลักษณ์ชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดมีเงินมีทองอยากได้ของ ห้อยแก้วตัวนี้ไปพัฒนาต่อนะครับผมให้โทรมาคุยกันครับผมขาดสิได้บินมากขึ้นนกเจ้าขาดสิบ่ได้บินเจอจังอีกานี่แหละพี่น้องครับผม
ครับ ครับซื้อสองรุ่นสามนะครับคมเนี่ย
เอา รุ่นสามแสดงว่าผสมไว้แล้วที่ครับเนี่ย
ผสมไว้แล้วครับผ่านรอบหนึ่งแล้วครับ
ผสมกับผู้ใดครับ
ผสมกับเจ้าซันที่เก่าครับ
อ๋อพี่น้องครับผมเป็นชุดซื้อสองรุ่นสามเด้อพี่น้องเด้อ เป็นชุดซื้อสองรุ่นสามเพราะว่าเราผสมไว้แล้วกับเจ้าสั้นเพราะว่าเห็นเจ้าสั้นแล้วมันคักลูกเราข้าเทียได้ลูกเจ้าสั้นเป็นตัวเมียนี่จังเลยได้นี่เนาะ
แม่นครับ
ขันได้ลูกเจ้าสั้นออกมาเป็นตัวเมียคู่กันครับตัวนี้นี่พี่น้องครับผมสะอ่อนเลยพี่น้องมีเงินแสนเงินล้านทันทีเลยขายลูกสองตัวนี่ก็คักเลยขันได้นะครับผมตอนนี้คือบอกง่ายๆเราผสมไว้แล้วนะครับผมให้ล่อรุ่นเด้อพี่น้องเด้อผสมยังบ่ทันได้ผ่านรอบเป็นบ่ครับ
ครับ ผ่านรอบหนึ่งแล้วครับ
อ๋อผ่านรอบนึงแล้วผสมผ่านรอบนึงแล้วว่าสั่นพี่น้องครับผมโอ้ยสะอ่อนเลยเป็นชุดสามหัวใจซื้อสองรุ่นสามราคาหกหมื่นเก้าพันหาใส่บ่ได้พี่น้องครับผมราคานี่พอเลี้ยงผู้เม่งกาการันตีเลยไปทายมากกับหลายหม่องอยู่ดอกพี่น้องครับผมก็ถือว่าอันนี้สมน้ำสมเนื้ออีกชุดหนึ่งนะครับผมกับอีกชุดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อครับผมโดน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 มาพ่อกับฝากให้พี่น้องผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่นะครับผมพี่น้องสิได้ของดีให้โทรมาคุยกันแต่ว่าเรื่องราคาพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่มีส่วนเกี่ยวข้องให้โทรมาต่อรองหอยแก้วเด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้ถือว่าเป็นที่เด็ดอีกตัวหนึ่งครับผมก็ฝากพี่น้องไปโลดเอาหอยแก้วมีหยังสิฝากกับพี่กับน้องเขาบ่ครับผม
แม่นครับ ครับสวัสดีครับผมห้อยแก้วนะครับ ฝากคอกควายบ้านๆเนี่ยนะครับคอกควายน้อยๆฝากพี่น้องติดตามไปด้วยครับเราจะหาควายงามๆมาให้
ครับ ครับผม
เบิ่งเรื่อยๆนะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับผมขนาดเราว่าสิหาควายงามๆว่าซั่นพี่น้องครับผมขนาดเราว่าหอยแก้วเราว่าเราสิหาฝากติดตามว่าซั่นว่าพี่น้องเราเราว่าสิหาควายงามๆขนาดคันนี้บ่งามเราสิไปหาจังไดอีกพี่น้องครับผมแต่ว่าราคานี่โอ้ยหอยแก้วสะอ่อนครับผมราคาถือว่าคักนะครับสมน้ำสมเนื้อแล้วก็ควายก็ถือว่าเด็ดทุกตัวก็ฝากพี่น้องไว้เอามื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งขอขอบคุณหอยแก้วครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเด้อก็ฝากชุดของหอยแก้วไว้ถือว่าเป็นที่เด็ดอีกชุดหนึ่งเลยครับผมผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญคือฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่มีผิดมีภัยเด็กเบิ่งได้ผู้ใหญ่เบิ่งดีเด็กน้อยในท้องเบิ่งฟรีบ่ได้เสียเงินเสียทองดอกพี่น้องเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม